มันเป็นวันที่โปรง่งใสในข้างนอกเนี่ยนกเปล่งเสียงเพลงดอกไม้เบ่งบานในวันแบบนี้เด็กอย่างเธอควรมมดไม่ได้วยไฟนนลรกคันกลับไปไอ้หนูอย่าได้เช่าเธอฉันจะต้องกลับคำสัญญาที่เคยให้ไว้เพื่อเธอดังนั้นอย่กล้ามาข้างหน้าไม่งั้นเพื่อเนเนี๋ยเราจะได้มีปัญหาแต่เด็กอย่างเธอมันไม่เคยฟังใคร และคนอย่างฉันก็ไม่ง้งขนาดต้องมาตามใจงั้นเข้ามาทำให้ห้องนี้สั่นไหวเข้ามาคนที่คาดต้องชายไปโจมตีตัวฉันให้โดนถ้าหากเธอทำได้เธอกลัวความเมตตามันไม่มีความหมายฉันกลัวเธอพยาะใหญยาังเหนืยแต่ว่าเธอเอาแต่ตายจนน่าอินใไม่มีวันสิส้นสุดมาสู่กันที่ข้างในไม่มีทางสำเร็จไม่ว่าจะรอสักเท่าไรและเธอก็จะเรื่อยใหม่เธอที่เส้นเกแต่ว่าฉันก็จะรอเธอตรงนี้อยู่เรื่อยไป I know you made oh